ရက်ကြာလ6နှစ်က Map Foundation အဖွဲ့မှ UC ဥဆောင်နှင့် MOU ဆနစ်ဖြင့်အလှူတမအသင့်တွဲမှုဆွေနှွေးပွဲတရက်ကိုချင်းမိုင်ခရိုင်ယူနီဆက်မှာကျင်းပခဲ့ပါတယ်ဒီဆွေနှွေးပွဲမှာအထူးအားဖြင့်အလှူတမရှောက်ဝင်ရင်းယုံနှင့် Map Foundation မှဝန်ထမ်းများပါဝင်တက်ရောက်ဆွေးနွေးခဲ့ပါတယ်အထူးဆွေးနွေးသွားတာတွေကတော့ဒီ MOU ဆနစ်မှာအလှူတမများတင်တွင်းပုံအဆင့်ဆင့်နဲ့ อเลจงด้วยเนี่ยเลยเจตนามีอ่บอกอตีกัทาบีสวยรวยแขว่เลยท่บ้านท้ายอล็กต์大ชาวพยยงมาติดไปเชื่ออยากอคุณเลสีท้ายในง่ะจด้วยมายามาในงานมามาบอกเด็กอดูโคลงนี้ได้อาจางหูติดปแค่หวาเลยท้ายอเล็กต์มาชาพยยงมาติดไปเชอันเเงกูน้าทางจีไหลบ้าแล้วก็อีกประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นณนะตอนนี้ก็คือคนต่างด้าวที่ไม่มีบัตรประชาชนเพราะว่า ตอนนี้มีการาทำบัตรประชาชนพม,ม่าปลอมเก็บค่าทำร5หมื่นห้าทำมาแล้วฝั่งนี้ค่ะทำแล้วใช้ไม่ได้เพราะไม่มีข้อมูลในระบบพอเอาบัตรประชาชนที่ได้มาทำพาสปอร์ตทำไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่มีข้อมูลในระบบของทางฝั่งสถานทูต ตอนนี้มีเริ่มมีระบาดแล้วนะคะก็อยากจะขอความร่วมมือทางทางมูลนิธินะคะอาจจะประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งในเรื่องนี้เพราะว่าเราเราก็ไม่อยากให้ทางแรงงานเนี่ยถูกหลอก